อีหลีน่ะตะเลียโตน
เดี๋ยว ตัวนี้ครับชอบอยู่กับคน
ใช่ค่ะ
หมานะครับเขาเอามาทิ้งนะครับเจ็ดตัว
พ่อหนูห่วงตัวนี้อ่ะ
เขาเอามาทิ้งเจ็ดตัว เหลืออยู่สามตัวผมเลยเก็บมาเลี้ยงนะครับ
น้องชอบกินปักคอน บักคอนน้องชอบกิน
ชอบอยู่กับคน
ใครใครใครก็อยากได้ ตัวนู้นนะคะที่อ้อนคน
นะครับ เก็บมาอยู่ที่บ้านแล้วสามตัว
อยู่ในป่าช้านะคะ อันนี้มาอันนี้มา
นอนแล้วครับ
อันนี้มาหาพี่
น้องหลับ
ได้เสื้อนอนแล้วครับ
เดินมาแม่เดี๋ยวเราไปหน้าลูกนะ
กินข้าวแล้วก็นอนแล้วครับผม น่าสงสารมากเลยครับสามตัว ขอร้องนะครับที่คนที่เลี้ยงหมานะครับ
วิ่งตูด
สงสารเขาเลยครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วอย่าอย่าทิ้งเขาเลยครับผม
พ่อตัวนี้น่ะจะเป็นขาหักอีหลีน่ะ
น่าสงสารมากเลย
เนาะอันนี้ไม่ก็อุ้มมาแล้วนะคะ
นี่ตัวหนึ่ง
ไม่รู้ด้วยหรอก น้องชอบกินอะไรก็มีแต่กินเนาะ
ขอร้องนะครับ ใครก็ได้ครับที่เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขนะครับ ขอร้องอย่าทิ้งเขานะครับผม น่าสงสารมากเลย
ไปน้ำหวานออกไป
โอ๊ย